สวัสดีครับตอนเช้า นะครับตอนเช้าก็เอางัวมากินหญ้า มีน้ำหมอกครับหมอกขาวๆนะครับ ตั้งแต่ตอน ตะวันยังไม่ขึ้นนะครับตอนนี้ตะวันขึ้นแล้วหมอกก็จางหายไปนะครับเพราะว่าโดนแดด หมอกก็เป็นขาวๆเหมือน ละอองฝนนี่แหละครับ เม็ดเล็กๆนะครับ ตามทุ่งนา นี่ครับตอนเช้า จะมี น้ำค้างเกาะ อยู่บนใบข้าวนะครับ ตามทุ่งนา นี่ครับ ตอนเช้าวันนี้อากาศหนาว ตรงนี้ พอมีหญ้าให้ งัวกินนะครับ นี่ครับหญ้าแล้วก็เฟืองครับ ฟาง ฟางแห้ง งัวกินดีมาก ตามทุ่งนาครับภาคอีสาน หน้านี้ก็น่าทำ เกษตรหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จ เกี่ยวข้าวเสร็จก็เหลือแต่ตอข้าว ครับ ดินแข็งมากเลยครับหน้าแล้ง ถ้าไม่มีน้ำ ถ้าทำการเกษตรก็ไถไม่เข้านะดิน นี่ครับแข็งมาก ตอนกลางวันในวันนี้ผมคิดว่าน่าจะแดดร้อนสุดยอดเลยนะ เดินมาก็ ในร่มต้นไม้ใหญ่ ก็หนาวเย็นๆนะครับ พามาชม แปลงถั่ว แปลงข้าวโพด ปลูกยากครับปลูกง่ายดูแลยาก ไม่ได้มาดูนานละ ไม่ดูหลายวันครับ ไม่ขึ้นครับ ดินไม่ดี ข้าวโพดผมต้นไม่เท่ากัน การทำเกษตรก็แบบนี้นะครับ ได้บ้างไม่ได้ครับ ไม่ได้ก็ขาดทุนครับทำการเกษตร ไม่แน่ไม่นอนครับ นี่ครับ ถั่ว ถั่วหน้าหนาวหน้านี้ก็เพลี้ย เพลี้ยเยอะเพลี้ยระบาดนะครับ ไม่ค่อยงามเท่าไหร่ครับ นี่ครับ ต้นงามก็งามกำลังแตกแงง อันนี้แตงโมครับ แตงโม พอได้กินครับ ไม่ได้ขายแต่ว่าได้กิน ลงทุนปลูก ติดลูกแล้วครับ ลูกแตงโม ต้นใหญ่มันก็มีลูกครับ ถ้าดูแลดีๆหน่อยมันก็งามนะครับแตงโม นี่ครับแตงโม ครับติดลูกแล้วครับ แตงโมหน้าหนาว ถั่วตรงมันงามก็งามครับ นี่อยากตรงนี้ ตรงนี้ดินดีมันก็งามฮะ ตรงนี้ ตรงไม่งามก็ไม่งาม ไม่นานครับก็ เป็นดอกมีช่อดอกแล้วครับนี่ครับดอกมัน มันก็เป็นลูกออกมา